ครับอยู่กับช่องพิกุลทองดั้มซิ่งครับ อ่ะมา อยู่กับทีมงานบุญเกิดเจริญทรัพย์ครับ อ่ะระหว่างรอแมคโครครับ อ่ะมาแล้วครับ ซีรีส์ห้า สีม่วงครับ เจ โอ แปด ซี ทีมงานบุญเกิดเจริญทรัพย์ครับ ก็รถวิ่งประมาณห้าคันครับ อีกสองคัน จอดอีกสองคันครับ แต่งสวยๆเลยครับ ก็แมคโครรอคิวนานครับ นี่จะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องรถดั้มนะ รถดั้มราคาแพง สวนทางกับรายได้ครับทุกวันนี้ เมื่อสิบปีที่แล้วครับ รถดั้ม เดก้าก็ ต่อใหม่อยู่ที่เจ็ดแสนสี่นะ สิบ สิบกว่าปีแล้ว มาทุกวันนี้ครับเดก้าหัวลากเจสซีนะ ต่อดัมเสร็จก็ตกไป แปดแสนห้า แปดแสนห้าเกือบเก้าแสน แล้วแต่สเปคอูนะ นี่ก็ อันนี้ซีรีส์ก็เพิ่งเป็นตัวใหม่เข้ามานะครับ ต่อจากพวก เดก้ากับร็อกกี้ ตัวใหม่เข้ามาก็เป็นระบบความมันความมันเร็ว กับปั๊มสายนะครับ ส่วน อันนี้เป็น ปั๊มสายนะครับ เครื่อง เจ โอ แปด ซี แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งความมันเร็วครับ เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี กับ เจ โอ แปด อี ครับ ที่เขานิยมใช้นะครับ เอามาต่อดัมทำหกล้อนะครับ เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ก็เป็นเครื่อง สองร้อยสิบ ครับ สองร้อยสิบ เทอร์โบ แล้วก็ ก็เครื่อง เจ โอ แปด อี แปด อี นะครับ ก็สองร้อย สองร้อยสี่สิบแรงถึงสองร้อยหกสิบแรงครับ อยู่ที่ไป remap เพิ่มได้ครับ แล้วก็รถก็มีราคาแพงขึ้นครับ แต่ก่อน อีซูครับ ได้รับความนิยมนะครับ อีซูซุได้รับความนิยมมากเลย อย่างรุ่นร็อกกี้กับเดก้าครับ สมัยก่อน มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับ ทุกวันนี้ก็มีรุ่นใหม่เข้ามาแทนครับ เป็นซีรีส์ห้าครับ ฮีโน่ แล้วก็สมอเงินครับ สองรุ่นนี้ก็วัยรุ่นนิยมครับ แต่งสวย แต่ก่อนที่ญี่ปุ่นเขารถเกินห้าปีเขาขายทิ้งนะครับ เพราะว่าเขากำจัดขยะออกจากประเทศเขานะครับ นะทีนี้ญี่ปุ่นมันเขารู้ว่าคนไทยเขาต้องการรถพวกนี้ไปใช้ต่อนะครับ แต่ก่อนขายราคาถูกครับ ตอนรถหัวลากเจ็ดสีนะครับ พวกรถรถพวกนี้ครับที่เอามาต่อดัมที่เมืองไทยนะครับ มาต่อดัมที่เมืองไทย แต่ก่อนราคาถูกครับ ทุกวันนี้มีคนไทยอยู่ในนั้นครับ เขาก็ไปประมูลนะ ทางญี่ปุ่นก็ แต่ก่อนประมูลราคาถูกครับ ตอนนี้ญี่ปุ่นรู้ว่าส่งมาขายเมืองไทยได้ดีครับ ได้ราคาดี ประมูลต้องราคาแพงขึ้นครับ เลยทำให้รถราคาแพง ทำให้ส่งออกยากแล้วก็ ถ้าซื้อเป็นคัน แต่ก่อนเขาซื้อเป็นคันครับ ใส่ตู้ส่งมา หัวลากสีใส่ตู้ ส่งมานะครับ ส่งมาได้เป็นคันสมัยก่อน ทุกวันนี้ไม่ได้ครับ ต้องแยกชิ้นครับ แยกถ้าขายเป็นอะไรมันจะถูกนะครับ ถ้าแถวญี่ปุ่น ขายเป็นอะไร มันจะเป็นราคาถูกนะ แยกชิ้นส่วนเลยครับ หัวก็ไปอีกตู้หนึ่ง แล้วก็จัสซีก็ไปอีกตู้หนึ่ง เครื่องอีกตู้หนึ่งครับ พอมาเมืองไทยมาที่ท่าเรือเมืองไทยก็มาประกอบเป็นคันครับ เขาจะ mark mark ว่าของตัวนี้เป็นของตัวนี้ครับ mark ไว้ จะได้ไม่สับสับกันครับ วิธีเลี่ยงภาษีนะครับ ถ้านำเข้าเป็นคันภาษีแพงครับ อยู่ อยู่ที่ภาษีเราเลยครับ ภาษีนำเข้ารถนอก ภาษีแพงขึ้นครับ ทำให้รถแพง แล้วก็รถห้างก็ขายไม่ค่อยได้ครับ รถห้าง รถห้างราคาเป็นล้าน ถ้าเทียบกับของญี่ปุ่นราคาเจ็ดแปดแสนก็ แล้วแต่คนชอบครับ รถห้างมันก็ดีครับ ใหม่ทุกจุด แต่รถญี่ปุ่นมันใช้มาแล้วนะ ห้าปี หกปี แล้วแต่สภาพการเลือกของลูกค้านะ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ รถแพงก็สวนทางกับรายได้ครับ ทุกวันนี้รถหกล้อเยอะ ทำให้แย่งงานตัดราคากันครับ รายได้น้อยวิ่งไกลขึ้นครับ แต่รถราคาก็แพงครับ อู่ก็รวยครับ เจ้าของอู่รวย ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปครับ